ใช่ใช่ สวัสดีค่ะป๋าผ่านะคะค่ะ พักเรื่องเครียดๆมาดูเรื่องฮาๆกันบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาพบกลุ่ม <laughs> พบกับพบเก็บโอเคพบพบกลุ่มพบแก็บโอเค เราจะมาพบกับนะคะน้องชายเล็กนั่นเอง ความลับของชายจริงๆป้าผ่าไม่ได้เป็นคนค้นเจอเองหรอก แต่ว่าน้องเกดเป็นคนค้นเจอค่ะ ก็มีพฤติกรรมแปลกๆค่ะ ก็ที่น้องเกดสังเกตหรือลองมาแล้วนะ ชายจะไม่ชอบให้อะไรมาโดนที่หลังค่ะ เขาจะรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรกัดหลังเขาหรือว่ามีอะไรนิดนึงอ่ะเขาจะแบบอ้ายแบบขยักขยงอะไรอย่างงี้แกอีดอกขยักขยงอะไรอย่างงี้ อ๋อเหมือนว่าว้ายขยักขยงมากเลยตายแล้วคุณแม่ค่ะอะไรอย่างงี้เนาะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมีแต่น้องเกดบอกก็ทำให้ดูครั้งหนึ่งแล้วเปาก็คิดว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปลองท้าพิสูจน์ดูว่าเอาสิ่งของไว้ข้างหลังชายไม่ได้จริงไหมแล้วลองเอาไปไว้ข้างหลังตัวอื่นตัวอื่นเป็นยังไงมันมันผิดปกติหรือเปล่าหรือว่ามันก็ปกติแมวทุกตัวเขาก็ต้องรู้สึกแบบไม่ชอบอะไรข้างหลังหรือเปล่าเนาะถ้ายังไงถ้าใครอยากดูความน่ารักของชายนะคะขอคนละหนึ่งไลค์เท่านั้นเราตามไปดูกันเลยค่ะมาแล้วชายเล็กๆชายเล็กๆไหนน้องเกด
อ่าเดี๋ยวเราจะมาทดลองกัน
อันนี้เกดเล็กๆอ่าทดลองอะไรคะ
มันใช่ที่ไหนล่ะ ว่าไอ้ชายจะกลัวหรือเปล่าแบบมันมีความลับอยู่อย่างหนึ่งนะคะ
อ่ะ
คือเมื่อเอาของอะไรก็ได้วางไว้บนหลังมัน
อืม
มันจะตกใจ
ตกใจแค่ไหน
ก็ตกใจมาก
ตกใจมากเหรอ
ใช่
เวอร์อันนี้มันอยู่นี่แล้ว
เดี๋ยวเราจะลองวางดู นะ
อ่ะเอาเอาเอาโอ้ตกใจจริงนั่นเอาอะไรวางเมื่อกี้
หนังยาง
อ๋อแค่ยางอย่างเดียว
ใช่แค่ยางมันก็แบบ ตกใจแบบพยายามวิ่งให้สลัดมาก
ไหนแล้วยางล่วงไปไหนแล้วล่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงยางอยู่นี่อ่ะเก็บเหยียบยางขึ้นมาเราจะลองไปท้าพิสูจน์ด้วยแล้วแมวทุกตัวเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ ใช่
เป็นหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ไม่รู้เพราะว่าไอ้ชายเป็น
<laughs> ใช่ใช่ เอาไปไปชายต่อไปแล้ว
ไอ้ชายเป็น นะ
ชายไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะลองแมวตัวอื่นดูดีไหมว่ามันจะเป็นหรือเปล่า
ดีดี ว่าเขาจะกระลุกกระลากกระลุกกระลาเหมือนอันนั้นคืออะไรขอขอดูหน่อย
ฝา อันนี้ฝาน้ำยา
อ๋อโอเคโอเค
น้ำยา Papapha
วางแล้ว วางแล้วไม่ฝาน้ำยาล่วงไปแล้ว
นั่นเหรอ
อ่ะอันนี้แหละตอนนี้แหละเอาวางเลย เอาไม่เป็น
เฮ้ย ไม่เป็น
เป็นแค่ยางเหรออะไรไหนลองเปลี่ยนเป็นยางสิ
ได้
ไม่เกี่ยวหรอกจังหวะมากกว่ามั้ง
เออต้องตอนที่มันยืนหรือเปล่า
เออไม่เป็น
เดี๋ยวเออ
อ่ะแล้วคนนี้อ่ะตูดโอ้โห ตูด อ่ะลองวางนมพุงดิ
วางไม่ได้วางคือ
นมพุง อืม อ่ะนมพุงดิ้นดิดิ้น ดิ้นดิ้น <laughs> ดิ้นดินมพุงเปล่าเอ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 า
เออซื้อแล้วก็วาง
โหยหาความรักความเมตตา
ไอ้ชายบอกเริ่มรำคาญแล้วเริ่มรำคาญแล้ว
อ่ะเอาเอายางวางเอาวางหมดเลย เฮ้ยน่ารักอ่ะ
มันตกอ่ะ เออใช่
ใช่น่ารักเอามือ
เออมันแล้วแต่จังหวะจริงๆด้วยเมื่อกี้ยังเป็นอยู่เลย
เออจริงดู
ไอ้ชายนอนตายแล้วไอ้ชายบอก แกล้งกันเห็นไหมแกล้งกันใช่ไหมไม่กลัวแล้วแกล้งอ่ะ
เออเอองอนละ
งอนแล้ว แกล้งอยู่ได้
ดูดูอ้าว ใช่น่ารักอ่ะลูกกินกินกุญแจเหรอหนูก่อนจุ๊บเป้พี่ชายทำอะไรเหรอเขาแกล้งอะไรพี่ชายเหรอขอดมหูหน่อยสิอืม
ถ้าวางใส่นมคุง
ไม่เห็นมีใครเป็นไรเลย
ไม่เป็นไรอะนมคุง
นั่นนั่นชายไปแล้ว ชายเริ่มรู้สึกแล้วชายเริ่มรู้สึกแล้วน้องกูแกใช่ไหม แกใช่ไหม เอาจะตีกันเกตพอลูกแม็กของเองเอาวางเลยวางวาง เออเออใครใครเอ้ยเอ้ยเอ้ย ขยะแขยงเกตแม่ว่า นะ
นั่นไงมันมันเอาตัวนอนลงแล้ว
แต่อย่ามาวางอย่ามาวาง
ขยะแขยงนั่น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 
น่าน่าน่ามันมอง
เออนอนลงแบบไม่อยากให้วางไง
นั่น
นั่นนั่นนั่น เอาวางบนตัวนี้เลย วางลงไป
เฮ้ย
กัดเจ็บนะเกสจะบอกเลย ว่าคนนี้กัดเจ็บนะ ไม่ธรรมดานะ
Run.
ใช่ใช่ เอานั่นไงนั่นไงอ๋อเป็นงี้เป็นงี้เอานึกออกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนั่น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 โอเคค่ะ หลังจากที่เราแกล้งชายสำเร็จไหมคะ
ใช่สำเร็จครับ
ตกลงความลับหรือความแกล้งกันแน่เนี่ย
ความลับความลับ
อ๋อ ความลับไม่มีในโลกค่ะชายบอกชายก็มีความอาการขนลุกหน่อยๆแล้วบ้านทุกคนล่ะคะ
ใช่
มีใครแมวเป็นอย่างนี้ไหม
ใช่
อ่า เดี๋ยวเราก็คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยเนาะ และอยากให้เราถ่ายแมวตัวไหนอีกนะคะ
ใช่
สามารถคอมเมนต์ได้
เราจะความลับของนมคุง
อ่านมคุงนี่สุดสุดแล้วค่ะ
เออ
สุดที่สุดแล้ว
สุดสุดในการหาความลับเนี่ยยากมากเลย
เกียนสุดแล้วค่ะ นมคุงเนี่ยค่ะ
ใช่
โอเคถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพา
น้องเกด
ลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน
เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างแน่นอน
คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายปุ่งปุ่งปุ่ง
ชายเล็กๆชายเล็กๆ โอ๊ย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 เอาวางอีกวางอีกอ้าว วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่ง
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいんやって。